And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายคนอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการเข้าเกมไม่ได้นะครับตอนที่ล็อกอินจะสลับ ID ก็ตามแต่เปลี่ยนเครื่องก็ตามแต่นะครับก็จะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับมันคืออะไรต้องแก้ยังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะแนะนำและกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่อาจจะยังไม่เจอปัญหาเพราะว่ายังไม่ได้ล็อกอินไงเพราะว่าก็เล่นอยู่ในเครื่องเดิมอยู่ยังไม่ได้ล็อกไปไหนก็เลยอาจจะยังไม่งงนะครับแต่ใครที่งงบางคนก็อาจจะเจอคำตอบแล้วนะครับไม่เป็นไรไหนๆผมจะทำเรื่องนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมัดรวมเลยแล้วกันนะครับผมสาเหตุการเข้าเกมไม่ได้นะครับผมทุกอย่างครอบคลุมทั่วราชอาณาจักรนะครับน่าจะครอบคลุมทุกเรื่องนะครับผมว่าหน้าจอที่ถ้าขึ้นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วคุณก็เอาไปเปรียบเทียบกับหน้าจอที่คุณเจอดูนะครับว่าตรงกับเรื่องไหนในคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับไม่ใช่แค่ error ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะถ้าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอ่ะก่อนที่จะดูเรื่องนี้นะเราย้อนไปดูสาเหตุอื่นๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ย้อนมาดูคลิปนี้ย้อนหลังเพราะ ID เราเข้าไม่ได้นะครับเราเริ่มกันที่เรื่องมาตรฐานก่อนเลยนะครับเกม eFootball เนี่ยจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับตามเวลาประเทศไทยก็9โมงตรงนะ9โมงเช้านะครับผมเวลาปิดนะเวลาปิดเนี่ยแน่นอนนะครับ9โมงเช้าแต่เวลาเปิดเนี่ยก็มักจะไม่แน่นอนนะครับผมค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3หรือถ้าเกิดว่าช่วงไหนมีการอัพ patch ใหญ่ก็อาจจะจับอาจจะเปิดช้าหน่อยเป็น4โมง5โมงเย็นก็เคยมีนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารจากในช่องเราหรือว่าในเพจต่างได้เหมือนกันนะครับผมทุกๆวันพฤหัสบดีนะจะขึ้นข้อความแบบนี้ครับ Server Maintenance Underway ก็คือปิดปรับปรุงครับหรืออาจจะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเรากดไปมันจะมี cancel open open คือเปิดแอป Konami ไม่ได้เปิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดเกมนะครับ cancel คือเราสามารถที่จะเข้าไปเล่นแบบออฟไลน์ได้ในปัจจุบันนี้นะครับเล่นออฟไลน์ก็คือเล่นทีมบอทอะเล่นโหมดฝึกซ้อมเล่นโหมด exhibition ทีมที่เกมมีให้อะที่ไม่ใช่นักเตะของเราอะสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับตอนเกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยการกด cancel แล้วเข้าไปนะครับอันนี้คือสาเหตุพื้นฐานเลยเกมปิดปรับปรุงนะครับต่อไปครับผมถ้าเกิดเจอ error นี้นะครับ Do you want to try re-establish connection now error นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงที่เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักนะครับโดยเฉพาะช่วงที่มีการอัปเดตใหญ่ๆแล้วมีคนให้ความสนใจเข้าไปเล่นเกมเยอะมากๆนะครับอัพ patch อัพเวอร์ชันอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามีกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่เยอะเนี่ยจะมีคนเข้าไปเล่นเกมเยอะนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ล้นครับคนล้นเซิร์ฟเวอร์นะครับผม <laughs> มันก็จะมีคำว่า retry นะครับผมวิธีการก็คือว่าถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปเล่นจริงๆนะคุณต้องไปต่อแถวอ่ะก็คือกด retry นะฮะกด retry ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับช่วงเซิร์ฟเวอร์ล้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากรอก็กด cancel กด cancel ก็ออกจากเกมไป บางคนถึงก็ต้องใช้ auto click กด retry เลยนะ เพราะว่าช่วงแบบอัปเดตกิจกรรมหรืออัปเดต patch ใหม่เนี่ยครับผมเขาเรียกว่าวัยรุ่น retry นะ คนเข้าไปเยอะนะครับผมหรือกด retry กันรัวๆเลยตึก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 อันนี้ก็เป็นสาเหตุพื้นฐานในช่วงที่เกมเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำงานหนักเพราะคนเข้าไปเล่นเยอะนะครับ ต่อมาครับผมนี่ก็เป็นเรื่องพื้นฐานเหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นมือใหม่จะไม่รู้จริงๆนะครับผมในเกม eFootball เนี่ยมันสามารถที่จะล็อกอินจำกัดจำนวนครั้งต่อ 1 เดือนนะครับผมสมมุติว่าเรามีมือถือ 2 เครื่องนะครับเราเอา ID ล็อกอินอยู่เครื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเราอยากจะเอามาล็อกอินใน iPhone สมมตินะเราก็เอา ID มาเข้า iPhone ปุ๊บไอ้เครื่องเก่าจะเด้งหลุดทันทีนะครับเราไม่สามารถที่จะล็อกอินพร้อมกันได้ 2 เครื่องนะครับผมและที่สำคัญคือเกม eFootball เนี่ยมันจะมีโควต้านะครับมี limit ในการล็อกอินเนี่ยเดือนหนึ่งได้ไม่เกิน 10 ครั้งต่อ 1 เดือนนะครับผมตามกรณีนี้นะครับถ้าเกิดเอา ID มาล็อกอินเครื่อง iPhone ปุ๊บสมมตินะสมมติอันนี้เป็น iPhone นะหรือ Android ก็ตามนะครับก็จะนับเป็นการล็อกอิน 1 ครั้งนะครับแล้วจำนวน limit ในการล็อกอินต่อเดือนนะครับผมมันจะลดลงเหลือ 9 ครับพอเราเอา ID นี้มาล็อกอินเครื่องเดิมปุ๊บมันก็จะเหลือ 8 เราไม่สามารถเล่นพร้อมกันได้ 2 เครื่องนะเอา ID มาล็อกอินเครื่องอื่นปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งหลุดทันทีนะครับล็อกอินไปมาไปมาแบบนี้ครับจำนวนครั้ง limit ในการล็อกอินต่อเดือนเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับผมจากเดิม 10 9 8 7 6 5 4 3 ลดลงไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อใดก็ตามถ้าเกิด limit จำนวนล็อกอินครั้งต่อครั้งต่อเดือนเนี่ยมันหมดนะครับผมในภาษาเกมนี้เขาจะเรียกว่าล็อกหมดเคยเห็นไหมถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่ก็ฟังไว้ด้วยนะครับเวลาคุยกันสั้นๆก็จะบอกว่าล็อกเหลือ 1 ล็อกเหลือ 5 ล็อกเหลือ 6 นั่นหมายถึงจำนวนครั้ง limit ในการล็อกอินในเดือนนี้นะครับเหลือกี่ครั้ง เมื่อไรก็ตามถ้าเกิดล็อกหมดนะครับมันจะขึ้นข้อความแบบนี้ครับ cannot transfer data นะครับแล้วก็เนี่ยฮะเขาจะบอกว่า your data transfer limit นะครับก็คือหมด limit แล้วนะครับไม่สามารถล็อกอินได้แล้วในเดือนนั้นนะครับและจำนวน limit ในการล็อกอินต่อเดือนนะครับมันจะรีเซ็ตให้ใหม่ทุกๆวันที่ 1 ของเดือนนะครับตามเวลาประเทศไทย UTC นะครับผม 0000 UTC บ้านเราก็คือ 7 โมงเช้า 7 โมงเช้าของวันที่ 1 นะครับตามเวลาประเทศไทยก็จะถูกรีเซ็ตคุณก็สามารถที่จะล็อกอินได้ ถ้าเกิดว่าใครเจอ error แบบนี้ต้องรอวันที่ 1 เลยครับแก้ไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้ต้องรออย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนในการเล่นดีๆครับผมเกมนี้มันมี limit นะครับต่อไปครับถ้าเกิดตอนที่ล็อกอินนะอันนี้คือขั้นตอนล็อกอินแล้วนะไอ้ขั้นตอนเซิร์ฟเวอร์ปิด retry อะไรพวกนี้คือตอนที่เราล็อกอินเข้าเกมไว้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเนี่ยขึ้นว่าล็อกหมดนะครับหรือขึ้นว่า cannot transfer data เนี่ยเป็นจังหวะที่เรากำลังจะใส่ ID เพื่อจะล็อกอินหรือว่าย้ายเครื่องก็ตามแต่ ถ้ามันขึ้นว่า cannot transfer data แบบนี้นะครับหมายความว่าถ้าแปลตรงๆตัวก็คือว่าคุณน่ะใส่อีเมลและ password ถูกแล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอขึ้นข้อความนี้หมายความว่าอีเมลที่คุณใส่นั้น ID ที่คุณใส่นั้นเนี่ยครับผมไม่มีข้อมูลเกมแล้ว ผมใช้คำว่าแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีนะครับสาเหตุที่เป็นไปได้ 1 อีเมลนั้นคุณใส่ผิดครับคุณไม่ได้ใช้อีเมลนั้นในการเล่นเกม คุณเอาอีเมลอื่นมาใส่นะครับ 2 ถ้าคุณว่าคุณมั่นใจว่าอีเมลที่คุณใส่เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับผมใช้อีเมลนี้แน่นอนเกมนี้นะครับคุณต้องไปดูประวัติเลยนะครับว่ามีใครรู้ ID คุณหรือเปล่า ID คุณซื้อมาไหม รับช่วงต่อมาไหมนะครับถ้าคุณมั่นใจว่าอีเมลถูกแล้วนะครับแสดงว่าอีเมลนี้นะครับถูกดึง ID ออกไปแล้วเกมมันสามารถที่จะเปลี่ยนอีเมลได้นะครับก็หมายความว่าคุณถูกเปลี่ยนอีเมลแล้วเกม ID ที่คุณเคยเล่นเนี่ยไม่ใช่อีเมลนี้แล้วนะครับอันนี้คือถ้าจะแก้ปัญหาต้องเรื่องยาวเลยนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปอันนี้ผมบอกแค่สาเหตุแล้วกันนะครับคุณสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์โคนามิก็ได้นะครับลองเอาอีเมลไปล็อกอินดูนะครับมันจะยังล็อกอินได้อยู่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าถูกต้องนะครับแล้วก็เข้าไปดูว่ายังมีบัญชีเกมอยู่ในนั้นหรือเปล่าถ้าไม่มีแสดงว่าอย่างที่ผมบอกนะครับคืออาจจะมีคนรู้ ID แล้วก็โยก ID เกมคุณออกจากอีเมลคุณไปแล้วนั่นเองนะครับ error ต่อมาครับผมอันนี้ไม่ใช่จังหวะการล็อกอินนะครับคือล็อกอินค้างไว้อยู่แล้วนะครับกำลังจะกดเข้าเกมปึ๊บและขึ้นข้อความแบบนี้เลยนะครับก็หลักๆมี 2 เรื่องครับ1เนี่ย network error นะครับ1ก็คือเน็ตหลุดครับคุณอาจจะเน็ตหมดคุณอาจจะใช้ Wi-Fi แล้ว Wi-Fi หลุดคือเน็ตหลุดไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอ่ะเข้าใจปะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเราล็อกอินไว้อยู่แล้วเน็ตก็ปกตินะครับผมแต่อยู่ๆก็เด้งขึ้นแบบนี้เลยเล่นอยู่หรือว่ากำลังจะเข้าเกมเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ network error ถ้าคุณมั่นใจว่าเน็ตปกติเน็ตไม่หลุดนะครับผมแสดงว่ามีการเอา ID ของคุณเนี่ยไปล็อกอินเครื่องอื่นอยู่ทำให้เครื่องเดิมจะหลุดทันทีอย่างที่ผมอธิบายข้อเมื่อกี้นี้นะครับคือถ้าเกิดเราเล่น2เราล็อกอินเครื่องนี้อยู่ใช่ไหมเครื่องขวามืออยู่นะมือนี้นะเครื่องแดงนะถ้าเกิดว่ามี someone มีคนอื่นหรือเราก็เองเราตามก็เองเนี่ยเอา ID ไปล็อกอินเครื่องนี้ปุ๊บไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องขวามือเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย Network Error ก็คือว่ามันจะถูกเด้งออกทันทีนะครับถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะล็อกอินพร้อมกันได้หลายเครื่องนะครับต่อไปครับผมก็ถ้าขึ้นข้อความนี้นะครับตรงตัวเลยครับผมถ้ามีคำว่าแบนแบบนี้นะครับก็คือ ID ของเราถูกแบนครับผมอาจจะถูกแบนด้วยสาเหตุต่างๆนานา108,900นะครับผม refund บ้างทำผิดกฎเกมอะไรบ้างต่างๆนานานะครับมันก็จะขึ้นว่าแบนแบบนี้แล้วไม่สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับและที่สำคัญคือเราไม่สามารถรู้สาเหตุได้นะครับว่าเราโดนแบนเพราะอะไรแต่จริงๆอ่ะตัวเราเองเราน่าจะรู้ดีนะครับว่าเราเล่นเกมแบบไหนเรารับช่วงต่อ ID คนอื่นมาหรือเปล่าและบางทีข้อความแบนมันอาจจะไม่ได้ขึ้น pattern แบบนี้นะมันอาจจะขึ้นต่างกว่านี้นะครับแต่ให้สังเกตคำว่าแบนก็คือโดนแบนเหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าหน้าจอนี้นะเขาจะเขียนบอกว่าบัญชีของคุณถูกระงับเนื่องจากว่าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ Term of Use นะครับผมเนี่ยก็จะถูกแบนไปนะครับหรืออาจจะขึ้นข้อความอื่นๆใกล้เคียงกันแต่ให้สังเกตว่ามีคำว่าแบนนั่นคือโดนแบนนะครับต่อไปครับถ้าเกิดว่าใส่อีเมลกับ password ถูกแล้วนะครับมาสู่ขั้นตอนข้างในกำลังจะใส่ดิกำลังจะใส่อีเมล password นะครับแล้วขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ unable to log in check your login ID and password again ถ้าแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณใส่อีเมลหรือ password ผิดนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอาจจะใส่อีเมลผิดนะฮะอุ้ยจำอีเมลผิดนะครับหรือใส่ password ผิด password ก็ดูดีๆว่าเปลี่ยนภาษาไทยหรือยังมีเว้นวรรคหรือเปล่านะครับผมหรืออีกกรณีนึงคือเราใส่ผิดเกินจำนวนครั้งที่กำหนดมันจะขึ้นแบบนี้เลย Konami ID has been locked นะครับก็คือว่าคุณใส่รหัสผิดหลุ รัวๆหลายครั้งติดต่อกันนะครับมันก็เลยถูกล็อกไปเลยนะครับผมอันนี้คือขึ้นล็อกนะล็อกไม่ได้หมายถึงแบนนะครับโดนล็อกนะใส่ผิดเกินจำนวนครั้งนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ให้แก้ไขโดยการกดด้านล่างนะครับผมถ้าเกิดคุณลืม ID คุณก็กดคำว่า forgot your Konami ID ถ้าเกิดลืม password นะครับก็กดคำว่า forgot your password นะครับก็คือเป็นการ re password ใหม่นั่นเองแต่ว่าเงื่อนไขคือคุณจะต้องเข้าเมลได้นะครับเมลที่คุณใช้เนี่ยคุณจะต้องเข้าเมลได้มันก็เป็นการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าขึ้นล็อกแบบนี้นะแต่ถ้ายังไม่ใครยังไม่ขึ้นล็อกอ่ะมันจะขึ้นแบบว่า unable to log in check your ID password again ถ้าขึ้นแบบนี้ยังไม่ล็อกนะครับคุณยังใส่ผิดอยู่ให้มั่นใจว่าใส่ให้ถูกนะครับผมบางทีเราอาจจะจำสลับนะครับว่าอีเมลนี้ต้อง ID อะไรนะครับก็นึกดูดีๆนะครับแล้วอีกสาเหตุใกล้เคียงกันนะครับก็คือว่าพอกดไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราอาจจะมั่นใจว่าใส่ถูกแล้วล่ะทำไมมันใส่ผิดวะแล้วกดไปเรื่อยๆนะครับมันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับผม period inactivity the page has been delete นะครับสาเหตุอันนี้มันจะเป็นสาเหตุทางเทคนิคนะครับผมอาจจะเป็นที่ cache ในเครื่องเราเยอะ cache เบราว์เซอร์เราเยอะนะครับหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราไม่ดีนะครับหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เกมเองนะครับบางช่วงก็มี error แบบนี้เหมือนกันนะครับผมกดไปกดมาปุ๊บขึ้นแบบนี้เลยแล้วก็เด้งไปเลยทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าจะแก้ที่ตัวเรานะครับผมก็เคลียร์ cache เบราว์เซอร์นะครับเคลียร์ cache เบราว์เซอร์ทำยังไงค้นหาข้อมูลเอานะแล้วก็หรือถ้ายังไม่ได้นะครับลองลบเบราว์เซอร์แล้วโหลดใหม่เบราว์เซอร์ที่ว่านี้ก็คือพวก Google Chrome Safari อะไรพวกนี้นะครับก็ไปเคลียร์ cache ส่วนใหญ่ปัญหาแบบนี้จะเกิดขึ้นกับ Android นะครับผม iOS ไม่ค่อยเจอนะเพราะ iOS มันจะมีการเคลียร์ cache ตลอดเวลาเนาะอันนี้ก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับในด้านเทคนิคนะครับต่อไปครับถ้าเกิดว่าใส่ password ผ่านแล้วนะมันจะมี OTP ทุกครั้งในการล็อกอินนะฮะ OTP คือ one time password นะครับมันจะส่งไปที่อีเมลของเรานะที่ลงทะเบียนไว้รหัส 6 หลักเราก็เอามาใส่ในหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้เป็นตัวอย่างนะเลขนี้มันเปลี่ยนเสมออยู่แล้วนะครับเราเอารหัสมาใส่แต่ถ้าเกิดใส่แล้วมันขึ้นข้อความว่า some essential field อะไรแบบนี้ทำนองนี้นะครับแสดงว่าคุณใส่ OTP 6 หลักผิดนะครับหรืออาจจะมีเว้นวรรคนะครับอย่างเช่นเราอาจจะเคาะไป1ทีนะฮะเว้นวรรค1ทีแล้วค่อยใส่รหัส 6 หลักอะไรเงี้ยมันก็จะผิดหลักการนะครับผมต้องใส่ 6 หลักให้ถูกนะครับหรือบางคนอาจจะสับสนในอีเมลนะครับในอีเมลมันมี OTP ส่งไปจากเมลโคนามิหลายอีเมลให้ดูเมลล่าสุดนะดูเวลาดีๆนะครับบางทีมันเด้งเตือนขึ้นมาปุ๊บอ้าวคุณไปเอา OTP อันเก่ามาใส่อะมันก็ผิดนะครับกดเข้าไปดูวันที่และเวลาที่ได้รับอีเมลเอาอันล่าสุดมาใส่นั่นเองนะครับมาต่อมามาถึงเรื่องปัจจุบันเรื่องล่าสุดนี้นะครับผมนะครับที่ล็อกอินไม่ได้แล้วขึ้นข้อความแบบนี้นะครับจริงๆมันจะไม่เชิงเป็น error นะครับถ้าแปลตรงๆตัวเนี่ยเขาบอกว่า consent นะครับหรือว่าเนื้อหาในเรียกง่ายๆว่าเป็นเนื้อหาข้อตกลงการใช้บริการนั่นแหละคุณยังไม่ได้ยอมรับข้อตกลงและการใช้บริการในเนื้อหาที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับวันที่ 30 มกราคม 2025 นะครับหลังจากที่ถ้าเกิดใครล็อกอินเข้าเกมหลังจากนี้ในครั้งแรกนะเฉพาะครั้งแรกหลังจากวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมานะแล้วจะขึ้นข้อความแบบนี้ในการล็อกอินนะครับถ้าใครล็อกอินเกมอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเราเอา ID ไปเข้าเครื่องอื่นมันจะขึ้นแบบนี้นะครับคือเนื่องจากว่าพี่โค ได้มีการปรับปรุงเนื้อหาการใช้บริการใหม่นะครับผมนั่นหมายความว่าทุก ID ทุกคนนะครับเป็นทุกคนนะฮะจะต้องเข้าไปยอมรับเนื้อหาข้อตกลงการใช้บริการใหม่นั่นเองนะครับโดยการกดไปที่ My Konami ตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วข้างในมันก็จะมีให้เราอ่านเนื้อหาข้อตกลงการใช้บริการที่อัปเดตปรับปรุงใหม่นะครับก็กดยอมรับไปนะครับแล้วก็เข้าล็อกอินใหม่อีกทีหนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูจริงของจริงเลยแล้วกันข้อความเมื่อกี้นี้มันจะขึ้นเฉพาะตอนที่เรากำลังจะล็อกอินนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับแล้วเข้าเล่นได้ปกติอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันจะขึ้นมาครั้งแรกหลังจากวันที่ 30 มกราคมนะครับเมื่อเราจะเอา ID ไปล็อกอินเครื่องไหนก็ตามนะครับสมมุติว่าผมจะทำการล็อกอินใหม่ทั้งๆที่ผมล็อกอินอยู่แล้วนะจะทำให้ดูนะครับ กดล็อกอินปุ๊บนะฮะ Data Transfer นะครับ แล้วก็ใส่ ID นะครับ แล้วก็กดตรงช่องสีแดงเนาะปุ๊บแล้วเราก็ใส่ ID Password ของเราเนาะใส่เข้าไปปุ๊บกดล็อกอินนะ ขั้นตอนต่อไปมันจะใส่ให้ใส่ OTP ใช่ไหมเราก็ไปเอา OTP จากในเมลมานะครับพอเราเอา OTP ใส่แล้วเรียบร้อยกด next นะครับนี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นเฉพาะครั้งแรกนะครับหลังวันที่ 30 มกราคม 2025 ที่ผ่านมานะครับผม บางคนไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเล่นเครื่องเดิมตลอดนะครับถ้าว่าเกิดวันใดก็ตามเอามาล็อกอินหลังวันที่ 30 มกราคมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับวิธีการก็คือให้เรากดไปตรงคำว่า My Konami สีฟ้าเลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บ ขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องล็อกอินอีกรอบหนึ่ง ในครั้งแรกนี่นะใส่อีเมลให้เรียบร้อยกดล็อกอินครับ ขั้นตอนนี้จะต้องเลือกการ์ตูนหน่อยนะเลือกให้ตรงนะครับผมคือคล้ายๆกับตอนเราสมัครเลยนะเนี่ยสังเกตการ์ตูนด้านบนนะครับผมตรงคำว่า please check all box with this character ให้ดูการ์ตูนตัวบนเป็นหลักนะครับและเราก็จิ้มตัวล่างให้เหมือน นะบางคนไม่เหมือนกับผมนะ บางคนอาจจะเป็นการ์ตูนตัวอื่นนะครับ หน้าจอนี้มันแค่เอาไว้ป้องกัน พวก auto bot อะไรพวกนี้นะ ก็คือมีกี่ตัวก็เลือกให้ตรงเลยนะครับมี1ตัว2ตัวกดให้หมดเลยอันนี้มี4ตัวนะครับ แล้วก็กดล็อกอินครับ อย่าลืมใส่ password ลืมใส่ password ใส่ password เรียบร้อยกดเลือกการ์ตูนเรียบร้อยนะครับก็กดล็อกอินครับ ทีนี้อาจจะต้องใส่ password อีกOTP อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปดู OTP ในอีเมลของเรามาใส่นะครับไอ้ตรงที่มันมีให้เราเลือกสีฟ้าเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าเราติ๊กไว้นะครับเราเปิดสีฟ้าไว้หมายความว่าให้เครื่องนี้นะครับจำการล็อกอินไว้นะครับมันจะมีเวลาการจำได้180 วันนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ID ของเรานะก็ด้วยมารยาทแล้วก็ไม่ต้องจำนะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่องเราเองก็กดจำไว้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด next ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา Term of Use นะครับที่ว่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนื้อหานะครับใครอยากอ่านอยากแปลก็ไล่อ่านดูนะครับเป็นข้อตกลงการใช้บริการนะครับผมของ ทุกเกมอยู่แล้ว ทุกบริการอยู่แล้วต้องมีข้อตกลงอะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าตอนสมัครเราตอนเราเล่นเกมล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นอีกเนื้อหาหนึ่งนะครับ ล่าสุดมันมีการปรับปรุงเพิ่มเติมบางข้อเข้าไปเนี่ยก็จะต้องให้ผู้ใช้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยนะยอมรับแล้วก็รับทราบด้วยไง มันก็เลยเหมือนเป็นขั้นตอนทางกฎหมายของเขานะครับ ก็ถ้าใครอยากอ่านอยากแปลก็กดอ่านดูให้หมดนะครับผมมีเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมอันนี้จริงๆเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะ เนี่ยครับโอ้โหนี่ตอนนี้เผยแพร่ไปตั้งแต่ปี 2017 นะครับ แล้วก็ ปรับปรุงล่าสุดใช่ไหม revise ล่าสุดเนี่ยตอนที่ปี 2022 นะฮะก็ถือว่า 3 ปีแล้วนะ 3 ปีนะฮะน่าจะมีการรีวิวทีนึงนะ เนาะน่าจะตามขั้นตอนกฎหมายของเขาหรือว่านโยบายของเขานี่แหละนะครับผมก็ไม่ได้รีวิวมา 3 ปีแล้ว ก็อาจจะต้องทำตามขั้นตอนของเขานะครับ ก็กด อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางข้อนะครับ แล้วก็กด agree ไปครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้นะก็ไปอ่านดูนะครับว่าเล่นยังไงไม่ให้ผิดกฎนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็กด agree ไปครับผมปุ๊บจริง ๆ มันก็เข้าเกมเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่ามันจะเด้งมาหน้า ID ของเราในเว็บไซต์ทันทีนะครับผมแต่จริงๆอ่ะ เราเข้าเกมไปแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็กดย้อนไปดูนะครับในแอปเกมเรานะครับ ปึ๊บอ่ะแล้วเราก็เข้าเกมได้ปกตินะครับผมแค่นี้เองนะครับ ก็ เข้าไปยอมรับก่อนสำหรับ Error สุดท้ายจริงๆ มันไม่ใช่ Error หรอกมันเป็นเหมือนคำเตือน ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปกดยอมรับเราก็จะเข้าไม่ได้นะครับผมต้องไปอ่านข้อตกลงการใช้บริการใหม่แล้วก็เข้าเกมไปแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมทั้งคนที่ เป็นผู้เล่นเก่าอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับหรือทุกเรื่องคุณอาจจะรู้เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วเพราะคุณเป็นผู้เล่นเก่า แต่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมก็น่าจะมีประโยชน์ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งนะครับใครที่กำลังงงงวยกับการเข้าเกมไม่ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้นะครับโอเคนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ้ย เย้